คลิปนี้เราจะมาดูการ bypass iPad gen 6 ด้วย Unlock Tool กันนะครับ iPhone iPad ทุกรุ่นนะครับ หลังจากเรารีเซ็ตคืนค่าโรงงานนะครับ มันจะต้องมีการยืนยันตัวตนด้วย Apple ID เดิมหรือรหัสเดิมที่เคยใส่นะ แต่ตอนนี้เครื่องนี้เจ้าของเครื่องบอกว่าซื้อมือสองมานะครับ เครื่องสั่งรีเซ็ตแล้ว ขึ้นหน้าสวัสดีนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกัน รุ่นนี้โปรแกรม Unlock Tool ยังรองรับนะครับ ท่านไหนสนใจก็ทักสอบถามได้นะครับ ก็ต้องเช็ครุ่นนะ ไม่ใช่ว่าได้ทุกรุ่นนะครับ รุ่นที่โปรแกรมรองรับเท่านั้นที่สามารถทำได้ ถ้าตัวไหนไม่ได้ก็คือไม่ได้เลยนะ โอเค ทีนี้ในการทำนะครับ ตอนนี้ผมกำลังเช็คให้ดูว่าตอนนี้มันติด iCloud นะ หลังจากเราเชื่อม Wi-Fi เสร็จ ตัวเครื่องก็จะเช็คว่าตอนนี้ติด iCloud ไหมก็จะขึ้นลักษณะแบบนี้นะครับ โอเค ทีนี้เรามาดูการทำครับ ขั้นแรกเลยนะครับ เราจะใช้โปรแกรม 3U2 นะครับ เป็นตัวช่วยนะครับ โอเค หลังจากเช็ครายละเอียดเสร็จแล้วก็เปิดโปรแกรม Unlock Tool ขึ้นมานะครับ Unlock Tool เราจะต้องเพิ่มไฟล์ RAM disk เข้าไปก่อนนะครับ ก่อนอื่นก็ไปที่หมวดของ Apple นะครับ เลือก Get Active ตัวนี้ก็เลือกเป็น No Signal นะครับจากนั้นเราก็ทำการ โปรแกรมก็จะทำการ read รายละเอียดออกมาแบบนี้เลย นะครับ จากนั้นก็จะทำการสร้างไฟล์ Active ขึ้นมาเห็นไหม ถ้าเราไม่สร้างตัวนี้เราจะปลดไม่ผ่านนะครับ จากนั้นเราก็ทำการเข้าโหมด DFU ครับทีนี้ มือถือเรานะครับ ให้ทำการกดปุ่มเปิดกับปุ่ม Home นะ กดแช่ไปเรื่อยๆจนเครื่องดับนะครับ พอมันดับนับ 1 2 3 4 5 ปล่อยปุ่มเปิดนะครับ กดปุ่ม Home แช่ไว้ จากนั้นมือถือจะเข้าสู่โหมด Recovery แบบนี้ หลังจาก DFU เสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็ทำการสั่ง RAM disk ต่อ หลังจากเราสั่ง RAM disk นะครับ ดูนะ ตัว iPad เราก็จะมีตัวหนังสือวิ่งครับ เนี่ย แต่ว่าการทำมันอาจจะไม่ง่ายนะครับ บางครั้งจะทำยากมาก บางทีในช่วงที่เราทำแบบนี้ มือถือจะรีสตาร์ทเองหรือ iPad เราจะรีสตาร์ทเองตลอดก็มีนะครับ บางทีขึ้นอยู่กับคอมหรือบางทีขึ้นอยู่กับสายนะ ดังนั้นผมจะให้ลูกค้าส่งมานะครับ เพราะว่าทำออนไลน์ถ้าทำไม่ผ่านเนี่ย มันก็จะเสียเวลานะครับ เสียเครดิตของโปรแกรมไปเลยนะครับ เพราะว่าออนไลน์เนี่ยต้องห่างกัน 6 ชั่วโมงถึงย้ายคอมได้ หลังจากเรา RAM disk ผ่านนะครับ มันก็จะขึ้นโอเค จากนั้นเราก็ทำการสั่ง bypass HDO ต่อครับ หลังจากสั่งผ่านก็จะขึ้นลักษณะแบบนี้เห็นไหมมันจะมีการสร้างไฟล์ backup ขึ้นมาแล้วก็ทำการปลดนะครับ จากนั้นตัว iPad เราก็จะทำการ restart เองครับ โอเค พอเปิดขึ้นมานะครับ เหมือนยังไม่เกิดอะไรขึ้นนะ แต่ที่จริงตัวโปรแกรมทำการ bypass ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะทำการเซตค่าเครื่องใหม่ทีนี้ แล้วก็ทำการเลือกเป็นไทยนะ โอเค สักครู่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูการตั้งค่าเครื่องทีนี้ หลังจากเรา bypass เสร็จ ตอนนี้ก็รอให้ตัว iPad มันเช็คแป๊บหนึ่งนะครับเนี่ยเดี๋ยวเราก็กดถัดไป ตอนนี้เราก็ทำการเลือกเป็นตั้งค่าเองนะครับเนี่ยถ้าขึ้นแบบนี้แสดงว่าผ่านแล้วนะ มีรูปคนจับมือกันเห็นไหม นะครับ โอเค อันนี้เราก็กดข้ามไปนะครับ กดเสร็จสิ้น ตั้งค่าเอง ตั้งค่าภายหลัง ตั้งค่าด้วยตัวเอง อะไรก็ว่าไป Touch ID ไม่ใส่ก็ข้ามไป ตัวรหัสล็อกหน้าจอไม่ใช้ก็ข้ามไป ตัวนี้ไม่ถ่ายโอนข้อมูล พอมาถึงหน้านี้นะครับ หลายท่านจะติดไปต่อไม่ได้นะครับ เพราะว่าหน้านี้จะแบ่งเป็น2ช่วงนะ ดูนะครับ ถ้าเรากด ปกติเนี่ย เห็นไหม มันเหมือนกับไม่มีอะไรให้เราใส่เลย ข้ามไม่ได้ แต่ที่จริงมันข้ามได้นะครับ ตอนนี้มันเลื่อนได้ มันเลื่อนยังไงมาดูกันนะครับ ให้เราทำการวางนิ้วบริเวณด้านบนแบบนี้นะครับ เห็นไหม มันจะเลื่อนได้ มันจะมีคำว่าลืมรหัส เห็นไหมครับ จากนั้นก็ทำการเป็นการตั้งค่าเอง เลือกไม่ใช้แบบเนี้ย จากนั้นก็กดถัดไปครับ ตัวไหนยินยอมก็ยินยอมนะครับ แล้วก็ข้ามไปเรื่อยๆ ตัวไหนมีการตั้งค่าภายหลังก็กดตั้งค่าภายหลังนะครับ ตัวนี้เราก็กดไปเรื่อยๆ เห็นไหม โอเค ตอนนี้เครื่องเราก็เข้าสู่การใช้งานได้เรียบร้อยนะครับ ลองไปดูรายละเอียดของเครื่องครับ ตัวนี้นะครับ Apple ID เก่าทุกอย่างก็ถูกลบไปเรียบร้อยนะ ตัวนี้เป็น iPad Gen 6 นะครับ ตอนนี้อัปเดตเป็น iOS 17.7.5 ละ
iPad ที่รองรับก็ตั้งแต่ iPad mini 2 นะครับ แล้วก็ iPad ที่ตามรุ่นนี้นะ mini 2 mini 3 แล้วก็ iPad Gen 5 6 7 ตามนี้นะ ส่วน iPhone ก็ตามนี้นะครับ โอเคครับ ก็มาฝากกันครับ ขอบคุณครับ